ชมพู่อารยาเผยภาพสวนร่มรื่น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมของบ้านที่มีความร่มรื่นและน่านั่งมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับบ้านต้นไม้ของชมพู่อารยา คุณแม่ของน้องสายฟ้าและน้องพายุ ที่ในตอนนี้กำลังตกแต่งสวน ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยภาพความคืบหน้าให้เหล่าบรรดาแฟนคลับได้เห็นกันบ้าง ผ่านทาง IG ซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีราวกับนั่งที่คาเฟ่ในเวลาต่อมาก็มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับมากมาย ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามอาทิเช่น บ้านสวยจัง #น้องๆน่ารัก พี่สายฟ้าหล่อจังครับ เป็นต้น